ทางช่องเป็นสื่อกลางแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้มาตามแนวทางของอวัดโพนะครับหลังจากงวดที่ผ่านมานะครับหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองตัวแตกนะครับผมเข้าตรงๆห้าศูนย์นะครับสำหรับห้าตัวอรหันต์ของอวัดโพนะครับผมเดี๋ยวมาดูมาชมกันครับในงวดวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจะมีตัวไหนอย่างไรนะครับผมก็ฝากให้กับทุกท่านนะครับผมเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับขอให้ท่านวิเคราะห์พิจารณาดีๆสำหรับแนวทางครูบาอาจารย์ที่ได้นำเสนอนะครับผมวันนี้มาดูนะครับผมว่าอวัดโพครับผมมีตัวไหน เป็นเนาะเป็นเนาะอาจารย์น้องมณี หลังจากสันเพ้นแล้วนะครับมานั่งอยู่ใต้ห่ม บรรยากาศเย็นๆนี่นะครับพี่น้องอ๋อนะครับ นี่ <laughs> อ่ามาสการครับอาจารย์
จ้าเจริญเจริญสุขะ
สันเพ้นแล้วก็มานั่งอยู่ในห่ม
สะเดานี่ล่ะ
บรรยากาศเย็นๆเนี่ยมาเตี้ย <laughs> ฮะเป็นไงงวดบางหัน
เจ็ดศูนย์นี่แหละแต่หาโตมันเข้าอยู่หาโตก็ได้เอาให้โยม
อ่า
มันใจเจ็ดศูนย์ออกหาศูนย์
แต่ว่าอาจารย์ก็มั่นใจเจ็ดศูนย์แห้งเนาะ
อืม
มั่นใจเจ็ดศูนย์ นะครับมั่นใจเจ็ดศูนย์แต่ว่ามันกลับไปออกห้าศูนย์ แต่ว่าในอยู่ในสูตรอยู่ในวงกลมนั้นมีอยู่
มีมีหา
ครับมีหาเนาะ
หาศูนย์
มีหามีหาศูนย์ นะครับกับพี่น้องก็จะ ให้ตามกันหลายอยู่ได้ล่ะนะครับพิมพ์คอมเมนต์ว่าให้มาตามอาจารย์ วัดโพเห็นแน่ว่าเลขเราเข่าตรงๆเนี้ยเลขลางมันว่า เลขลางสำเดีย นะครับนี่ให้เบิ่งก่อนสถิติเก่ามีอยู่ดินี่ สถิติเก่าสถิติเดิม ใช่ละนี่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 จดไปอยู่นี่พี่น้องเห็นบ่นี่หาศูนย์วงกลมเลยตรงๆเลยนี่
สถิติเก่า
ตรงๆเลยนี่ เขาตรงๆได้หาศูนย์นี่บ่ได้กลับเลยนี่ ไม่ต้องกลับให้เสียตังค์ นะครับอวัดโพ ห้าตัวอรหันต์ แต่ว่าในสูตรนี่มันเป็นเจ็ดศูนย์เนาะนี่ในสูตรนี่เป็นเจ็ดศูนย์ นะครับอาจารย์เราก็จับให้ล่างเจ็ดศูนย์กับเจ็ดเจ็ด นะครับแล้วก็มาจับเพิ่มอีกนะครับห้าศูนย์ นะครับเข้าห้าศูนย์เต็มๆนะครับ เต็มเนียงเด้ห้าศูนย์เนี่ย เต็มเนียงเด้เนาะ เอาเมื่อนี้
วันนี้จะศูนย์ข้างบนและมีแบบนี้
งวดนี้มีศูนย์อีกตี
มีศูนย์
เอาศูนย์ขึ้นที่มัน ศูนย์ที่ขยันสองงวดสามงวดติดแถวที่นี่
ศูนย์บนได้วันนี้
ฮะ
วันนี้ศูนย์บนวะ
ศูนย์นี่ไรขึ้นเทิงเตะเอามาที่นี่เอาพี่น้องเตรียมศูนย์ประกาศดินสอ เตรียมจดเตรียมแคปเด้อนะครับสำหรับในงวดวันที่ สิบหกตุลาคมนี่ ของอวัดโพนะครับ อาจารย์เฮ็ดได้เลยป่ะครับนี่
อืมได้แต่แล้วบ่ยากเลยล่ะ
เฮ็ดได้เลยเด้
เออ
สูตรนี้อยู่ในสมองอยู่แล้ว เอาพี่น้อง เตรียมนี่สูตรนี้แล้วว่า ไม่ต้องอหย่างยากสูตรนี้ เลขออกวันอาทิตย์
มันอาทิตย์
งวดนี้ เลขออกวันอาทิตย์
อืมมันก็
ออกวันอาทิตย์หวยออกวันอาทิตย์ สิบหก
ตุลากันเนาะ
สิบหกตค นั่นแหละ นี่ นี่แล้วก็เขียนอวัดโพต่อลงมาแล้วครับเขียนตัวนี้
อืม
เพิ่นจะได้อันนั้นอวัดโพห้าตัวอรหันต์ นะครับ งวดมันหันเข่าห้าศูนย์ ตรงๆไม่ต้องกลับ รอดู สูตรนี้ สูตรนี้อยู่ในสมองแล้วเราว่า บ่ต้องถือ ถือหนังสือยาก เฮ็ดให้ได้เลย งวดนี้เป็นไงพี่น้องเลย เอา ผมเห็นแล้วพอทีนี้เห็นแล้วเห็นแล้ว งวดนี้เห็นหนึ่งมีตั้งสองตัวพี่น้องงวดนี้คือที่ เป็นตาตัดสินใจง่ายขึ้นอยู่ดอก เอาพี่น้องรอติดตามว่าจะเป็นตัวใด แล้วก็มาวิเคราะห์พิจารณา พร้อมๆกันนะครับเนาะสำหรับ ห้าตัวอรหันต์นี่ ห้าตัวอรหันต์ ห้าตัวอรหันต์นี่เอาพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาต เอาไปใกล้ๆก่อน ข้างล่าง จับล่างก่อนเนาะ งวดนี้บ่หลาย รับรองเลยครับงวดนี้บ่หลาย สาม หนึ่งข้างล่าง พี่น้องสิหัวบ่เลยครับบอกทำท่าบอกผิดนะฮะ ข้างล่างใช่ไหม นี่แต่หลวงพ่อเราหัวนี่ เอาอาจารย์เราจับให้สามหนึ่งสามหก นะครับเดี๋ยวเบิ้งข้างเทิงมาสิมีมีตัวใดเนี่ยเดี๋ยวเบิ้งข้างเทิง นะครับเออนะครับเด้อนะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตนะครับเนาะบ่บ่จับภาพนะครับ ด่วนปันใด เฮ้อบัดนี้ ลอยเกิน นะครับข้างบนนะครับลอยเกิน
จบ
ฮะ จบ
อืมได้
ซ้ำเนี่ย
อืม
ให้มาจับหน่อยจับจ่อยคือเก่าเถอะล่ะ
นี่แล้ว
เอาเอาเอาวิ่งเอาแล่นแล่นครับแล่น นี่ครับพี่น้อง นี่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 ครับ ข้างเทิงนะครับหนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ข้างล่างสามหนึ่งสามหกอ่ะพี่น้องจดชุดนี้ไปก่อนเดี๋ยวจะมีเพิ่มอีกอยู่ เดี๋ยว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 เห็นแล้ว สายวิ่ง ว่าหันเด็กวิ่งนี่
ตัวเดียว
เข่าตัวเดียวนี่เนาะ ก็ถือว่าเขาอยู่สูงวัดบ่เคยพลาดเด้อนะครับเลขวิ่งของ อาจารย์วัดโพนะครับบ่เคยพลาดบ่เคยหลุด เดี๋ยวมาเบิ่งวันนี้จะมาตัวใด
มัน
วิ่งนะครับ
มันจะได้ศูนย์ตัวเอาหนึ่งกับสามอยู่ตัวบนล่าง
บน ล่าง ครับ
วิ่ง
หักพี่สไลด์น้องบ่ครับ
หนึ่งกับสามเนาะ
เอาหนึ่งกับสามแต่ว่าใจนี่ก็ ให้น้ำหนักไปศูนย์อยู่เตะ
อืม
เอาสายวิ่งสายลูดนะครับ ข้างบนนี่เอาพี่น้องเด้อนี่ครับ บ่จับให้บ่มีเพิ่มอีกบ่ครับ ก็จับหน่อยเถอะ
นี่แล้วมันถึงแล้ว
มันถือแล้วเตะ
เออมันเล็กมันหลายตัว
เอาพี่น้องเด้อนะครับสำหรับนี่ครับในอยู่ในหาตัวนี่ มีหนึ่งอยู่สองตัว นะครับมีหนึ่งอยู่สองตัวมีศูนย์มีสามมีหก ข้างบนเนี่ยอาจารย์จับให้หนึ่งศูนย์หนึ่งกับ งวดนี้ ถ้าว่าเพิ่นพี่น้องเพิ่นจะจับ หนึ่งศูนย์สามซึ่งซี่ก็ได้
ก็ได้ก็ได้เรื่อน หนึ่งศูนย์หกก็ได้
หนึ่ง หนึ่งสามหกก็ได้
ได้หมด
หนึ่งหนึ่งหกก็ได้
ได้คือกันคือจัง
พี่น้องจับไปเลยครับเพราะว่าจับนี่มันได้แค่สี่ชุด
อืมนั่นแหละ
นะครับสามตัวนี่จะจับได้แค่สี่ชุด ตั้งอาจารย์จับหนึ่งศูนย์หนึ่งแล้วก็จับลงมานี่หนึ่งศูนย์สาม หนึ่งหนึ่งหก หนึ่งสามหกได้แค่นี้ได้แค่สี่ชุดสี่หางนะครับเนาะสามตัว แต่ว่า ข้างบนนี่ครับอาจารย์แค่จับแค่แค่นี้ชุดเดียวหนึ่งศูนย์หนึ่ง ถ้าเขาจะจับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งหกสามหกจังสี่ก็ได้แต่ว่าแต่ว่าสามหนึ่ง
ได้ไหม ในหาตัว
อยู่ในหาตัวนี่นะครับ หนึ่งหกนี่ว่าจับบ่ครับ
อืม มันมันก็แค่มองหาศูนย์หนึ่งหกแล้ว
เออ นี่แหละครับบางครั้งมันก็ออกอยู่นี่ได้ล่ะ
เออ
นี่มันออกอยู่นี่ได้ล่ะ
หาศูนย์วันนี้หนึ่งหกก็ได้
นี่ งวดนี้ก็หนึ่งหกอ๋อพี่น้องจับเอาเองเนาะครับเนาะ ถ้าว่า ถ้าจับ จับหนึ่งหกกับ หกศูนย์นี่เป็นไงเนาะ
ศูนย์หนึ่งหกอยู่
ครับสามตัวนี่เพิ่นจับเอาเองซะ นะครับสามตัวนี่จับเอาเองซะ จับหนึ่งศูนย์สาม หนึ่ง หนึ่งหกหนึ่งสามหก หนึ่งศูนย์หก ได้เบิด
ได้ได้มัดหาตัว
นะครับพี่น้องวนเอานี่เด้อ นะครับวนเอาวนเอา นะครับ งวดนี้ โอ้ ลอยเกิน ถ้าผมจะจับผมจะจับ ผมที่จับแบบนี้เด้ ถ้าให้ผมจับนะข้างล่างจับเพิ่มได้อีกสองชุดสองหางนี่ผมจะจับแค่ ผมจะจับหกหนึ่งกับ หกศูนย์ อ่ะนะครับผมจะจับหกหนึ่งกับหกศูนย์เด้อ จับให้ สามตัวนี่สามตัวสี่ชุดหาชุดบ่ถือว่าหลายเด้อครับแล้วก็เลขล่างนี่ก็บ่ถือว่าบ่หลายเด้
เพราะว่ามันได้เขา
เอา จับเพิ่มให้แล้วเด้อทุกคนนะครับจับเพิ่มให้แล้ว แต่ว่าเราก็อาจารย์เราก็จับให้น้อยหน่อย หมุนเอาเองเด้อทุกคนครับหมุนเอาเองหมุนเอาเองอยู่ในหาตัวนี้ละ
หมุนเอาไม่หาตัว
นะครับแอดจับเพิ่มให้หกหนึ่งกับหกศูนย์ นะครับหกหนึ่งกับหกศูนย์ จังหวัดก่อนก็อยู่ตรงนี้เนาะงวดก่อนเนาะมันบ่ละ งวดก่อนก็ นี่งวดก่อนนี่นี่นี่ นี่งวดก่อนนะเห็นบ่ครับนี่ เลข หาเลขศูนย์อยู่ใกล้ๆกันนี่ อันนี้คืองวดก่อนได้นี่ นี่งวดก่อน ก็เลยจับหาศูนย์ งวดนี้ หกหนึ่งมันอยู่ กดกอดกันอยู่นี่นะแต่ว่าอาจารย์เราว่าจับก็เลยจับให้นี่ เห็นไหมครับหกหนึ่งหนึ่งหก พี่น้อง มักชอบตัวใดก็จัดแล้วนะครับเด้อสำหรับใน เมื่อวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้ากับอาจารย์วัดโพ ครับอ่ะ ได้แล้วครับพี่น้องได้แล้วได้แล้ว หนึ่งศูนย์หนึ่ง